สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่หนุ่มคงกระพัน official นะครับและนี่ก็คือเล่าเรื่องลี้ลับกับหนุ่มคงกระพันครับเรื่องลี้ลับในวันนี้จะเป็นเรื่องราวจากคุณลุงสังคีต จันทนโพธนะครับคุณลุงสังคีตก็เป็นนักเดินป่านักท่องไพรที่มีประสบการณ์การใช้ชีวิตในป่าเขาลำเนาไพรโดยเฉพาะดอยทางภาคเหนือนะครับคุณลุงสังคีตจะเดินท่องเที่ยวป่าทางภาคเหนือเมื่อหลายสิบปีก่อนนะครับแล้วก็ได้เขียนเป็นหนังสือถ่ายทอดเรื่องราวเหล่านั้นมากมายเลยทีเดียว วันนี้ผมนำหนึ่งเรื่องราวที่คุณลุงสังคีตได้เขียนเอาไว้และเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนั่นก็คือเรื่องราวของเจ้าพ่อขุนตาน หากใครเคยได้มีโอกาสไปท่องเที่ยวภาคเหนือนะครับและที่สำคัญที่สุดก็ถ้าใครเคยมีโอกาสได้นั่งรถไฟขึ้นไปท่องเที่ยวภาคเหนือก็แน่นอนว่าท่านจะต้องมีโอกาสได้นั่งรถไฟผ่านถ้ำขุนตานอย่างแน่นอนนะครับ เรื่องราวของถ้ำขุนตานหรือเจ้าพ่อขุนตานนั้นก็มีเรื่องราวน่าสนใจและแน่นอนว่ามีเรื่องราวลี้ลับอาถรรพ์ซุกซ่อนอยู่มากมายเลยทีเดียวและนี่ก็คือเรื่องราวจากคุณลุงสังคีต จันทนโพธครับ ในอดีตเส้นทางที่จะเดินทางจากกรุงเทพถึงเชียงใหม่นั้นถ้าไม่นับเครื่องบินก็จะมีแต่รถไฟเพียงอย่างเดียวนะครับเมื่อยืนอยู่ที่สถานีลำปางมองออกไปทางทิศเหนือก็จะมองเห็นขุนเขาเป็นทิวยาวขวางกั้นจากทิศตะวันออกไปสู่ทิศตะวันตกนะครับ สีเขียวคล้ำที่ดูทะมึนปกปิดบังทางรถไฟแล้วก็ซุกซ่อนเมืองเชียงใหม่ลำพูนไว้นั้นเป็นทิวเขาที่ยิ่งใหญ่และสวยงามเป็นอย่างมากนะครับขุนเขาที่สูงใหญ่ดำทะมึนแห่งนี้ก็คือทิวเขาขุนตานที่มีถ้ำอุโมงค์ให้รถไฟลอดได้มีความยาวถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสอง เมตรนะครับรถไฟต้องวิ่งใช้เวลานานถึง ห้า นาทีสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ ในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ การเจาะภูเขาแห่งนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับและก็นับว่าเป็นการเปิดเส้นทางรถไฟสู่เชียงใหม่อย่างสมบูรณ์แบบถ้ำขุนตานแห่งนี้นะครับเริ่มต้นก่อสร้างตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ใช้เวลาในการเจาะทะลุให้เดินรถไฟได้ถึง สาม ปีเต็มๆวิศวกรผู้ควบคุมงานก่อสร้างเป็นชาวเยอรมันนะครับมีชื่อว่านายเอมิลไฮเซนโฮเฟอร์ผลงานของเขาเป็นที่สำเร็จและก็น่าภาคภูมิใจเป็นอย่างมากนะครับจนเมื่อกระทั่งเสร็จสิ้นภารกิจแล้วเขาก็ยังมีความรักความอาลัยในประเทศสยามและไม่ยอมกลับเยอรมันบ้านเกิดเมืองนอนแล้วก็ถึงแก่กรรมที่เมืองไทยนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่ การรถไฟแห่งประเทศไทยได้นำกระดูกไปบรรจุในสถูปหรือว่ากู่เล็กๆอยู่เคียงข้างกับศาลเจ้าพ่อขุนตานนะครับปากถ้ำทางทิศเหนือด้านจังหวัดลำพูนก็จะอยู่ทางขวามือนะครับในเวลาที่ท่านผู้ชมนั้นขึ้นไปสู่เขาขุนตาน เจ้าพ่อขุนตานเป็นใครศาลของท่านเต็มไปด้วยช้างไม้ดอกไม้และสิ่งสักการะบูชามากมายเลยทีเดียวนั่นแสดงให้เห็นว่ามีผู้คนมากมายศรัทธาและก็มาขอพรบนบานศาลกล่าวกับท่านนะครับผู้โดยสารรถไฟแทบจะทุกท่านเวลาขึ้นหรือล่องก็มักจะยกมือกราบไหว้คารวะศาลเจ้าพ่อขุนตานแทบทุกคนเลยทีเดียวครับ เล่ามาถึงตรงนี้ผมขอเล่าเรื่องราวตำนานของเจ้าพ่อขุนตานให้ท่านผู้ฟังฟังสักเล็กน้อยนะครับ ในปีจุลศักราช หกร้อยยี่สิบสี่ หรือพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้า นะครับพญาเมงรายได้สร้างเมืองเชียงรายขึ้นและได้ทรงเห็นว่าอาณาจักรล้านนานี้แตกแยกกันเป็นก๊กเป็นเหล่าเป็นวงสมควรที่จะรวบรวมเป็นแผ่นดินเดียวกันเสียจึงดำริให้ยกทัพไปตีเมืองมอบเมืองไรเมืองเชียงคำเชียงรางฝางเชียงของและชิงเมืองหริภุญชัยเป็นเมืองสุดท้าย จังหวัดลำพูนหรือเมืองหริภุญชัยในขณะนั้นถือว่าเป็นเมืองที่สมบูรณ์และมั่งคั่งมากที่สุดนะครับการจะเข้าตีเมืองลำพูนหรือหริภุญชัยนั้นก็จะถูกขุนนางชื่อขุนฟ้าคัดค้านเพราะเขาเห็นว่าเป็นการยากที่จะตีหักเอาด้วยกำลังเพราะเมืองหริภุญชัยนั้นเข้มแข็งนักควรใช้กลอุบายยุยงให้แตกแยกกันเสียก่อนดังนั้นพญามังรายจึงออกอุบายเนรเทศขุนฟ้าออกจากเมืองเชียงใหม่โดยอุบายที่ว่านั้นก็ออกว่าเพราะขุนฟ้านั้นคิดคดเป็นกบฏต่อพระองค์ขุนฟ้าจึงหนีไปรับราชการกับพญายี่บาที่เมืองลำพูนและรับราชการนานถึงเจ็ดปีได้เพทุบายด้วยวิธีการต่างๆที่ทำให้พญายี่บาข่มขู่รังแกราษฎรจนชาวเมืองลำพูนโกรธเกลียดชังพญายี่บาเป็นอย่างมากดังนั้นในปีจุลศักราช หกร้อยสี่สิบสาม พญามังรายก็ยกทัพไปตีเมืองลำพูนหรือหริภุญชัยและก็ทำให้เมืองลำพูนหรือหริภุญชัยนั้นก็แตกลงอย่างง่ายดายพญายี่บาก็หนีมาอยู่กับพญาเบิกเจ้าเมืองเขลางนครหรือเมืองลำปางผู้เป็นโอรส หลังจากการเวลาล่วงเลยไปสิบสี่ปีพญาเบิกส่งช้างที่ชื่อปานแสนพลยกทัพขึ้นไปที่เมืองลำพูนโดยข้ามทิวเขาขุนทานหรือว่าขุนตาลในปัจจุบันนะครับเพื่อจะยึดเมืองคืนให้กับพระบิดา พญาเมงรายเห็นดังนั้นจึงให้เจ้าขุนสงครามผู้เป็นโอรสส่งช้างที่ชื่อแก้วชัยมงคลออกรับศึกทั้งสองได้กระทำยุทธหัตถีที่บ้านขัวมุงชนช้างใกล้เวียงพุกามพญาเบิกถูกหอกแทงบาดเจ็บสาหัสและตีฝ่าวงล้อมออกมาได้ถอยออกมาจัดขบวนทัพรับศึกอีกครั้งที่ตำบลแม่ตาลหรือปัจจุบันคือแม่ตาน้อยเขตจังหวัดลำปาง หลังจากนั้นก็ได้สู้รบกันที่นี่ผลที่สุดทัพพญาเบิกเมืองลำปางก็ถูกตีแตกพ่ายยับเยินเจ้าขุนสงครามก็จับตัวพญาเบิกแม่ทัพของเขลางนครหรือเมืองลำปางได้และจับปลงพระชนเสียณที่แห่งนั้น และด้วยดวงวิญญาณอันกล้าหาญเต็มเปี่ยมไปด้วยความเป็นนักรบและด้วยความกตัญญูกตเวทิตาของพญาเบิกนี้พญาเบิกจึงได้พระนามว่าเจ้าพ่อขุนตานหรือขุนทานนับแต่นั้นเป็นต้นมา เรื่องราวประวัติตำนานของพญาเบิกนี้เราก็ได้คัดลอกมาจากพงศาวดารโยนกฉบับหอสมุดนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวตำนานของเจ้าพ่อขุนตานหรือเจ้าพ่อขุนทานนะครับซึ่งเกิดขึ้นเมื่อเกือบ หนึ่งพัน ปีก่อนแน่นอนว่าเจ้าพ่อขุนตานนี้นอกจากท่านจะเป็นนักรบที่กล้าหาญแล้วท่านยังเป็นผู้ที่มีความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณเป็นอย่างมากนะครับ เอาละครับเรามาเล่าเรื่องราวของถ้ำขุนตานกันต่อ ยุคนั้นสมัยนั้นเมื่อถ้ำขุนตานสร้างเสร็จก็มีทางรถไฟทางเดียวที่จะติดต่อกับเชียงใหม่ได้ในทางบกประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ นะครับรัฐบาลตัดถนนจากลำปางขึ้นสู่เชียงใหม่ซึ่งเส้นทางปัจจุบันเป็นทางหลวงหมายเลข สิบเอ็ด เส้นทางนั้นตัดบนสันเขาขุนตานนะครับทิวเขาจากตะวันออกสู่ตะวันตกซีกทางทิศใต้อยู่ในเขตจังหวัดลำปางส่วนซีกทางทิศเหนืออยู่ในเขตจังหวัดลำพูนโดยมิได้เจาะลอดถ้ำเหมือนกับรถไฟนะครับบนถนนสายที่ สิบเอ็ด นี้จุดสูงสุดบนสันเขาเป็นศาลของเจ้าพ่อขุนตานเหมือนบริเวณปากถ้ำทางรถไฟเช่นเดียวกันนะครับแต่เป็นศาลเล็กๆหลายสิบศาลหากรถยนต์วิ่งผ่านไปมาก็จะมีการบีบแตรเพื่อเป็นการคารวะเจ้าพ่อขุนตานพญาเบิกขอให้โชคดีมีชัยในการเดินทางและขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพเป็นเช่นนี้มาจนถึงปัจจุบันนะครับ ย้อนหลังไปเมื่อเส้นทางสายนี้เพิ่งจะเริ่มกรุยทางติดต่อกับถนนพหลโยธินตากลำปางก่อนที่จะถึงลำปางประมาณหนึ่งกิโลเมตรเลี้ยวซ้ายจะเป็นทางหลวงหมายเลขสิบเอ็ดขึ้นสู่อำเภอปางฉัตรตรงดิ่งเข้าหาทิวเขาขุนตานมันเป็นเส้นทางที่ทำให้วิ่งแบบไม่ต้องอ้อมไกลและลดอันตรายจากความสูงได้อีกด้วยนะครับทางภูเขาสายหนึ่งศูนย์หกเข้าสู่อำเภอลี้ลำพูนป่าซางบ้านโฮ่งซึ่งทางเส้นนี้เป็นเส้นทางที่ไม่ต้องวิ่งข้ามทิวเขาขุนตานนะครับแต่ก็นับว่าเป็นเส้นทางที่อ้อมเป็นอย่างมากระยะทางไกลขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยทีเดียวครับ เมื่อพากอล์ฟหลุมสุดท้ายที่สนามกอล์ฟยิมคาน่าสนามม้าเก่าบ้านเด่นจบสิ้นลงแล้วสมาชิกนักกอล์ฟจำนวนสิบกว่าคนโดยเฉพาะนักกอล์ฟฝีมือระดับเข้าแข่งขันทั้งนี้ก็เนื่องจากสนามกอล์ฟที่เขื่อนยันฮีหรือเขื่อนภูมิพลจังหวัดตากในปัจจุบันนั้นซึ่งในขณะนั้นได้สร้างเสร็จแล้วก็มีความประสงค์ที่จะฉลองสถานที่โดยมีหนังสือเชิญชวนนักกอล์ฟมือดีจากเชียงใหม่ให้ไปแข่งขันประลองฝีมือเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์และกระชับมิตรต่อกันสำหรับเรื่องที่พักและอาหารการกินนั้นเขาก็จะดูแลให้อย่างเต็มที่โดยไม่ต้องเป็นห่วงอะไรทั้งนั้น เนื่องจากในขณะนั้นถนนหนทางเพิ่งจะเป็นเส้นแนวเพียงแนวทางเท่านั้นยังไม่มีรูปลักษณะของถนนเลยนะครับปัญหาของการเดินทางจึงต้องเริ่มต้นจากการที่จะต้องหายานพาหนะสำหรับเส้นทางอันวิบากนี้โดยในที่ประชุมนั้นก็มีบุคคลหนึ่งเสนอให้เลือกเส้นทางลำลองสายที่สิบเอ็ดเชียงใหม่ตัดออกลำปางเพราะเห็นว่าเส้นทางที่ผมเล่าให้ฟังนั้นสั้นกว่าถ้าหากจะไปทางเถินนั้นก็จะต้องเป็นระยะทางอ้อมโลกส่วนถ้าฝนตกลงมาเพิ่มความยุ่งยากอีกนั้นก็ไม่ต้องพูดถึงกันเลยนะครับมันจะทำให้เป็นอุปสรรคต่อการเดินทางเป็นอย่างมากและเรื่องราวของเวลานัดหมายก็จะสับสนวุ่นวายไปหมดปัญหาที่ตามมาก็คือถุงกอล์ฟของแต่ละคนนั้นก็กินเนื้อที่ยิ่งนักเพราะถ้าใส่ถุงกอล์ฟมาแล้วที่นั่งที่โดยสารที่ใส่กระเป๋าก็แทบจะไม่มีกันเลยทีเดียวในที่สุดสมาชิกทีมกอล์ฟท่านหนึ่งเป็นผู้จัดการบริษัททำไม้ก็มอบรถจี๊ปแลนด์โรเวอร์ตรวจการให้หนึ่งคันรถคันนั้นสามารถบรรทุกได้ร่วมสิบคนพร้อมกับอุปกรณ์อื่นๆโดยที่ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องน้ำมันทางบริษัทดูแลให้เป็นอย่างดีส่วนเรื่องอาหารการดื่มการกินนั้นใครปรารถนาจะกินจะเอาอะไรก็หาเอาไปได้ด้วยตัวเองในวันเดินทางจริงๆมีนักกีฬากอล์ฟรวมทั้งโชเฟอร์มีจำนวนทั้งหมดเก้าคนจากการไปร่วมสังสรรค์กระชับมิตรสามัคคีกับชาวเขื่อนยันฮีจังหวัดตากซึ่งในปัจจุบันนี้ก็จะเรียกว่าเขื่อนภูมิพลนะครับ วิชิตไพรวันนักกอล์ฟฝีมือดีร่วมเดินทางไปกับเราด้วยชื่อนี้ไม่ใช่ชื่อจริงนะครับผมขอสงวนชื่อจริงของเขาไว้และขอเรียกเขาว่าวิชิต ที่ผมต้องสงวนชื่อของเขาไว้ก็เพราะว่าเหตุการณ์ในครั้งนั้นเจ้าพ่อขุนตานเขาหมายหัวคนนี้เอาไว้เขาอาจจะไม่ตายแต่ก็หวุดหวิดไปเหมือนกันสาเหตุเพราะปากไม่มีน้ำมันเบรกนั่นเองการพูดจาอะไรไม่ให้ความเคารพหรือไปลบหลู่ดูหมิ่นผู้อื่นนั้นโดยเฉพาะสถานที่ย่อมไม่ดีต่อชีวิตของตนเองทั้งสิ้นนะครับ เรื่องนี้ผมขอเตือน เอฟ ซี และขอเตือนท่านผู้ฟังเอาไว้ตรงนี้ด้วยความจริงแล้ววิชิตนั้นก็เป็นคนดีมีตำแหน่งการงานที่สมเกียรติพูดจาเรียบร้อยนั่นหมายถึงตอนที่เขายังไม่ได้ดื่มเหล้าเข้าไปนะครับเขาถือศาสนาคริสต์ตามบรรพบุรุษซึ่งไม่ยอมเชื่ออะไรง่ายๆนอกเสียจากจะได้เห็นกับตาหรือเคยสัมผัสมาก่อนเท่านั้นเพื่อนฝูงก็ไม่ค่อยมีใครถือสาคนเมาเพราะว่ารู้ดีกันอยู่แล้วว่าวิชิตปากเป็นแบบนี้และเหล้าก็คือน้ำเปลี่ยนนิสัยคนเราได้ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะเปลี่ยนจากคนดีให้กลายเป็นคนไม่ดีคนไม่ดีเปลี่ยนเป็นคนดีก็มีแต่น้อยนะครับ สำหรับคนที่นับถือศาสนาพุทธก็ไม่ใช่ของแปลกที่จะยกย่องกราบไหว้แสดงความคารวะนับถือต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือศาลเจ้าเจ้าที่เจ้าทางต่างๆเพราะการขอโชคขอชัยให้ประสบความสำเร็จและเดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยนั้นเป็นเรื่องที่ชาวพุทธเราทำกันอยู่บ่อยๆ หรือจะเป็นเรื่องของเส้นทางอาชีพอื่นนักมวยก็จะกราบไหว้นายขนมต้มนักกีฬาฟุตบอลนักกรีฑาทีมชาติก็จะก้มกราบคารวะหลวงสุพัชราไสยเจ้าพ่อสนามกีฬาแห่งชาติในแต่ละอาชีพแต่ละสาขาก็จะมีเทพเจ้าหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนนับถือแตกต่างกันออกไป ตอนสายของวันที่อากาศปลอดโปร่งนั้นรถแลนด์โรเวอร์คันใหญ่ที่ได้รับการเป็นสปอนเซอร์อุปถัมภ์จากบริษัททำไม้ชื่อดังของเมืองเชียงใหม่บรรทุกนักกอล์ฟเดินทางไปแข่งขันกระชับมิตรเพื่อเชื่อมสัมพันธไมตรีกับชาวเขื่อนภูมิพลรถวิ่งฝุ่นตลบเมื่อเข้าเขตดอยติลำพูนขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าทางสายนี้ยังเป็นทางล้อเกวียนเส้นทางเป็นเพียงการกรุยทางเอาไว้เท่านั้นไม่เหมือนถนนลาดยางในปัจจุบันนะครับแล้วคิดดูว่าสมัยนั้นวิ่งกันไปฝุ่นตลบขนาดไหนความเร็วในการเดินทางก็ไม่เหมือนในปัจจุบันนะครับลำบากกว่ากันเยอะ จากศาลาแม่ทาทางก็เริ่มขึ้นสู่ที่สูงในที่สุดรถก็มาถึงสันเขาขุนตานหรือแต่เดิมมักจะเรียกว่าขุนทานเพราะชาวบ้านก็จะเรียกว่าเป็นต้นแม่น้ำลำธารเรียกว่าขุนทานแต่มาเพี้ยนเป็นขุนตานในภายหลังครับมีศาลเจ้าพ่อสร้างลำลองไว้สองสามหลังโดยคนงานสร้างทางที่นับถือเจ้าพญาเบิกเจ้าพ่อขุนตานถึงจะไม่สง่างามนักแต่ก็เป็นการแสดงถึงความไม่ลบหลู่และแสดงความคารวะต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของสถานที่แห่งนี้เพื่อให้ชีวิตและทรัพย์สินปลอดภัยจากการเดินทางและการทำงานนั่นเองครับ โชเฟอร์ถูกขอให้จอดลงในบริเวณนั้นเพื่อพักรถหน้าศาลเจ้าพ่อขุนตานเมื่อเวลาประมาณเกือบสิบโมงเช้า เฮ้ยจอดหาพ่อไงวะเนี่ย โอ้ยจอดทำไมวะ อ้าวแต่ก็ดีเหมือนกันอะปวดเยี่ยวชิบหายเลย คำพูดนี้ผมว่าวิชิตไม่ได้พูดเองนะครับแต่แอลกอฮอล์น่าจะเป็นคนพูดแทนแต่ก็นั่นละมันก็ออกมาจากปากของวิชิตนั่นเอง เฮ้ยวิชิตไหว้เจ้าพ่อขอศีลขอพรเจ้าพ่อขุนตานซะหน่อยสิขอให้แกชนะกอล์ฟในวันนี้ผมถือโอกาสแนะนำวิชิตเพื่อให้เขาได้รับชัยชนะในการแข่งขันแต่คุณทองดีหนึ่งในคณะตอบมา เอ้ยแต่ว่าวิชิตมันเป็นคริสเตียนนะเรื่องผีสางนางไม้เขาถือว่าเป็นเรื่องไร้สาระนะ โอ้โห พี่เจ้าหาเจ้าเหวที่ไหนอ่ะมันมีตัวตนที่ไหนกันเล่าโธ่ จะตีกอล์ฟขอให้ชนะ โอ้ยเจ้าป่าเจ้าเขาตีกอล์ฟเป็นเหรอเออจะไปขอทำไมอ่ะเสียเวลาเปล่าๆพี่ผมไปเยี่ยวดีกว่าวิชิตตอบผมมาแบบไม่เป็นจังหวะแถมยังพูดอ้อแอแล้วก็ใช้คำพูดถ้อยคำที่รุนแรงอันที่จริงวิชิตเขาใช้คำพูดที่หยาบคายมากกว่านี้อีกนะครับแต่ผมไม่อยากจะพูดผมในฐานะผู้เขียนก็เคยย่ำสันดอยมามากแล้วไม่ว่าจะเป็นหุบห้วยป่าดงดิบทึบผมถืออย่างหนึ่งว่าไม่นับถือก็อย่าไปก้าวร้าวดูหมิ่นผู้อื่นไม่เชื่อก็ต้องไม่ลบหลู่นั่นเองครับได้ยินกันทุกคนชัดเจนเสียยิ่งกว่าชัดนักกอล์ฟคนนี้อ้อแอแถมพูดจาไม่ให้ความเคารพหลายคนก็หัวเราะในความปากเสียความเมาของเขาเหล้าคงจะพาวิชิตไปหลายคนไม่สบายใจนักเสียงก้าวร้าวเหยียดหยามนั้นยังดังกึกก้องไปทั่วหุบห้วยและขุนเขาขุนทานมีคนขอร้องให้วิชิตเลิกพูดแต่ก็อย่างว่านะครับยิ่งว่าก็เหมือนยิ่งยุน้ำสุราพาวิชิตไปสู่ทางลบได้ในทุกหนทุกแห่ง เออ ฉี่แล้วค่อยสบายหำหน่อยโอ้ยงี่เง่าชิบเป๋งเลยเจ้าพ่อเจ้าแม่อะไรกันเนี่ยโอ้ยมีตัวตนที่ไหนพี่ ขอไปเถอะ ขอไว้แล้วเกิดผมไม่ตีผมไม่ตีกอล์ฟอ่ะผมจะชนะไหมล่ะโธ่ สามวันที่เขื่อนภูมิพลการแข่งขันตีกอล์ฟเป็นไปด้วยความสนุกสนานการประลองฝีมือสิ้นสุดลงแล้วมิตรภาพประทับใจคนทุกคนมีการเลี้ยงส่งชนิดสุดยอดและดื่มด่ำในหัวใจจับไม้จับมือพิรีพิไรกว่าจะออกเดินทางกันได้ก็ปาเข้าไปเกือบห้าโมงเย็น ด้วยเส้นทางที่ยังไม่ได้ลาดยางจากเขื่อนยันฮีหรือเขื่อนภูมิพลระยะทางประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตรอำเภอเถินซึ่งมีทางแยกไปเชียงใหม่โดยผ่านอำเภอลี้บ้านโฮงและลำพูนไกลและเปลี่ยวมากรถของเราก็มุ่งหน้าเข้าสู่ลำปางเส้นทางเดิมที่เราได้จากมานั่นเอง เราแวะเติมน้ำมันกันที่ปั๊มสามแยกแล้วก็เริ่มวิ่งตะลุยกันต่อรถแลนด์โรเวอร์ใหม่เอี่ยมวิ่งบนถนนยอดคลื่นถนนดินอีเลกโคลเคลก ระยะทางประมาณ เจ็ดถึงแปด กิโลเมตรจากเถินในช่วงนี้บนรถทุกคนสนุกสนานเฮฮางัดเอาเรื่องที่ไม่เป็นสาระไม่เป็นสัพเพเหระมาคุยกันหัวร่องอหายจนรถแลนด์โรเวอร์ตรวจการใหม่เอี่ยมจากบริษัทค้าไม้แทบจะบวมระเบิดออกมาเลยทีเดียวไฟหน้ารถสาดส่องสว่างไสวมองเห็นได้ไกลส่วนฟากซ้ายมือขวามือก็สว่างรางๆแต่พอรถของเราแล่นเลยไปแล้วความมืดก็เข้ามาปกคลุมไฟแดงท้ายรถแลนด์โรเวอร์สว่างพอที่จะเห็นถนนที่ผิวถนนนั้นก็มีแต่กรวดทรายและลูกคลื่น วิ่งไปนานๆก็จะมีรถสวนมาสักคันหนึ่งเพราะทางเส้นนี้ยังเปลี่ยวนักไม่มีใครอยากจะเสี่ยงวิ่งในตอนกลางคืนท่ามกลางความครึกครื้นเอะอะภายในรถนั้นโชเฟอร์รู้สึกได้ถึงพวงมาลัยที่หนักอึ้งทางด้านหลังรถทางขวามือเอียงกระเทเล่ดูเหมือนว่ารถด้านขวาทรุดต่ำลงเขาชะลอรถเพื่อหยุดตรวจสอบดูแต่เมื่อบานกระจกถูกเลื่อนและโผล่หน้าไปดูแล้วหัวใจของคนขับก็แทบจะวายตายตะโกนออกมาเสียงแทบจะไม่เป็นผู้เป็นคนเฮ้ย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 พี่ทุกคนครับระวังนะครับไฟไหม้ยางรถอะไฟไหม้ไฟไหม้ ได้ยินเสียงกันทุกคนเสียงเฮฮาที่หัวเราะกันอยู่เงียบกริบเหมือนโดนปลิดทุกอย่างทิ้งประตูรถถูกเปิดออกไปแทบไม่ทันถลันพรวดพราดไปที่ยางหลังด้านขวามือโดยทิ้งวิชิตผู้ถูกสุราครอบงำเสียจนพิงข้างรถเบาะหลังคนขับหลับสนิทอย่างไม่รู้สึกตัว ยางรถแลนด์โรเวอร์เส้นใหม่เอี่ยมนั้นไฟลุกไหม้ขึ้นได้อย่างไรทุกคนประหลาดใจมาจนถึงทุกวันนี้ มีใครคนหนึ่งในทีมพอหายตกใจตกตะลึงก็เอามือโกยทรายแล้วก็ขี้ฝุ่นสาดลงไปที่ล้อรถที่มีไฟไหม้กันจ้าละวันเพียงครู่เดียวไฟที่ลุกท่วมก็ดับลงแต่ยางนะสิพวกเราต้องเปลี่ยนเอายางอะไรมาใส่แทน ทุกคนงงและมีความครุ่นคิดสงสัยถึงสาเหตุของไฟที่ไหม้ยางรถหลายคนขับรถและมีรถมาหลายสิบปีก็ไม่เคยมีเหตุการณ์ที่อยู่ๆไฟจะลุกลามไหม้ขึ้นที่ยางรถได้เคยได้ยินแต่เรื่องราวของไฟไหม้ที่เกิดขึ้นบริเวณเครื่องยนต์ซะมากกว่าแต่ไฟที่ไหม้ที่ยางรถนั้นมันเกิดขึ้นได้อย่างไรทุกคนพยายามหาคำตอบแต่ก็ไม่มีใครได้คำตอบที่ถูกต้องสักรายทุกคนเปิดไฟรีแล้วก็ช่วยกันกุลีกุจอเปลี่ยนยางในทันที ทางด้านทิศใต้ที่เราผ่านมาเสียงรถบรรทุกวิ่งโครมครามมาที่เราไฟหน้าของรถบรรทุกคันนั้นสาดสว่างขึ้นจับท้องฟ้าและยอดไม้ในขณะที่ทุกคนมีความเป็นห่วงล้อรถที่เกิดไฟไหม้จนลืมนึกถึงวิชิตคนที่เมาหนักที่สุดเอาไว้ในรถ ต่อมาเมื่อผู้จัดการบริษัทค้าไม้เจ้าของรถคันนั้นเดินเข้าไปเพื่อที่จะหยิบบุหรี่ในเบาะที่นั่งมาสูบจึงได้รู้ว่าวิชิตซึ่งนอนสลบสลายอยู่ในรถนั้นหายตัวไป วิชิตหายไปไหนเขาพยายามมองหาวิชิตแต่ก็ไม่เจอแม้แต่เงา เฮ้ย เฮ้ยนี่นี่วิชิตมันหายไปไหนวะมันเมาสลบนอนอยู่ตรงนี้นี่วะผมขึ้นไปเอาบุหรี่อะแล้วแต่ผมไม่เห็นมันเลยอะ ทุกคนงุนงงรถบรรทุกใหญ่ไม่ทราบว่าหกล้อหรือสิบล้อโผล่พ้นโค้งถนนและสันเนินมาแล้วแสงไฟหน้ารถสาดส่องสว่างตลอดแนวถนนขณะที่รถบรรทุกกำลังวิ่งมาด้วยความเร็วแสงไฟหน้ารถสาดส่องไปที่กลางถนน เฮ้ย เฮ้ย ใครนอนอยู่กลางถนนวะนะเฮ้ย ทองดีตะโกนลั่น สิ้นเสียงทองดีสายตาทุกคู่หันไปมองจริงอย่างที่เขาพูดร่างของใครคนหนึ่งนอนเหยียดยาวขวางถนนเหมือนคนไม่รู้สึกตัว ทุกคนเห็นดังนั้นจึงรีบวิ่งเข้าไปช่วยกันลากคนคนนั้นออกมาเหตุการณ์ฉุกละหุกที่เกิดขึ้นตรงหน้าเกิดขึ้นพร้อมกับเสียงเบรกของรถบรรทุกที่ดังสนั่นและรถก็สามารถเบรกได้ก่อนที่จะทับร่างของชายผู้นั้นเพียงสิบกว่าเมตรคนขับรถบรรทุกตกใจถึงกับโผล่หน้าออกมาดูทุกคนที่ยืนอยู่บนถนนตกตะลึงพรึงเพริดเพราะร่างที่นอนไร้สติอยู่บนถนนนั้นมันคือวิชิตที่เมาจนไม่รู้ตัวว่าตนเองเป็นใครแถมหลังจากที่รอดชีวิตมาอย่างหวุดหวิดแล้วก็ยังด่าคนที่เข้าไปลากเขาออกมาด้วยเสียงดังลั่นแต่ก็เป็นเสียงของคนเมาอ้อแอ เอ้ยลากผมมาทำไมเนี่ยตัวเลอะไปหมดเลยมันยุ่งกับผมทำไมอ่ะ เอ้ยมันลากผมมาทำไมเนี่ยผมจะนอนอ่ะโอ้ยอะไรกันวะ โอ้ยมันยุ่งกับผมทำไมเนี่ยปล่อย วิชิตยังคงไม่รู้สึกตัวแต่คำถามที่ทุกคนเกิดขึ้นในใจก็คือเขาลงไปนอนเหยียดยาวให้รถทับอยู่กลางถนนได้อย่างไรวิชิตคนที่พูดว่าเจ้าพ่อขุนตานไม่มีตัวตนคนที่พูดดูหมิ่นเหยียดหยามว่าเจ้าป่าเจ้าเขาเป็นเรื่องเหลวไหลไม่มีอยู่จริงคนที่ลบหลู่ความศักดิ์สิทธิ์ของศาลที่มีแต่ผู้คนเคารพศรัทธาและเขาก็คือวิชิตผู้ที่ไม่เคยเชื่อเรื่องราวเหนือธรรมชาติใดๆเลยแล้วหลังจากค่ำคืนอันตื่นเต้นระทึกนั้นผ่านไปด้วยดี เช้าวันต่อมาพวกเราก็พยายามไปถามวิชิตว่าวันนั้นเขาทำลงไปได้อย่างไรรู้ตัวหรือไม่ว่าเกือบเอาชีวิตไม่รอดมาแล้ว วิชิตตอบว่าเขาไม่ได้ทำเช่นนั้นแล้วก็ไอเรื่องเมาแล้วก็ไปนอนให้รถทับนั้นก็ไม่เคยถึงจะเมาหัวราน้ำแค่ไหนแต่เขาก็ไม่เคยขาดสติขนาดนั้นแถมการไปนอนขวางถนนแบบนั้นในชีวิตก็ไม่เคยทำและเขาก็ไม่เชื่อว่าเขาได้ทำเหตุการณ์แบบนั้นลงไป ทั้งๆที่ทุกคนก็ยืนยันว่าเหตุการณ์ที่เขาทำเช่นนั้นมันเกิดขึ้นจริงๆ ส่วนสำหรับผมนั้นในฐานะผู้เขียนเรื่องนี้และในฐานะผู้ที่เคารพศรัทธาเจ้าพ่อขุนตานว่าเป็นศาลเจ้าพ่อที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นเจ้าที่เจ้าทางที่ยิ่งใหญ่ผมก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายเรื่องนี้ยังไงนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคณะของผมจริงๆและไม่ว่าคุณผู้ฟังจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับวิชิตหรือบุคคลที่ผมขอสงวนชื่อจริงนามสกุลจริงของเขาไว้นั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ถึงแม้ว่าเขาจะไม่เชื่อสิ่งที่พวกเราพูดก็ตามส่วนผู้ที่จะสามารถให้คำตอบได้อย่างถูกต้องและชัดเจนก็คือพญาเบิกเจ้าเมืองเขลางหรือเจ้าพ่อขุนทานในอดีตและเจ้าพ่อขุนตานในปัจจุบันนั่นเองครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากประสบการณ์การท่องป่าท่องไพรและการใช้ชีวิตในภาคเหนือเมื่อหลายสิบปีก่อนของคุณลุงสังคีต จันทนะโพธนะครับนักท่องป่านักท่องไพรที่แม้ว่าปัจจุบันนี้คุณลุงจะเสียชีวิตไปแล้วนะครับแต่เรื่องราวที่คุณลุงได้เขียนและถ่ายทอดและประพันธ์ไว้นั้นก็ยังคงมีคุณค่าและก็ยังคงสร้างความสุขสร้างแรงบันดาลใจสร้างความบันเทิงให้กับพวกเรามาจนถึงทุกวันนี้นะครับและถ้าหากว่าคุณผู้ฟังชอบคอนเทนต์ในช่องของผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพัน Official ได้มีคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน Official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ